สวัสดีจ้า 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 สวัสดีจ้าทุกคน นี่ครับ นี่ครับ กำลังต้มปลากับตีนไก่แล้วก็ปลายปีกไก่ครับ วันนี้เราทำขนมจีนน้ำยาใต้ สูตรน้องแพรวครับ สูตรตามมีตามเกิด <laughs> สูตรตามใจเราครับ อืม บอกไปก่อนว่าเป็นสูตรตามใจเรานะครับ
ใช่เพราะว่ามันทำผิด
เพราะว่าไม่ได้ทำแบบเป๊ะๆเหมือนแบบของคนใต้ที่เขาทำกันแท้ๆหรืออะไรเงี้ยครับ บอกไว้ก่อน สูตรตามใจเรา น้ำยาใต้สูตรตามใจเรา
ค่ะ
นี่ฮะ นี่ครับ ต้นมะม่วง ถ่ายให้ดูอีก <laughs> ดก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  นี่ครับ บืบ เดี๋ยวไปล้างหัวหอม ปุ๊บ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  ครับ ตำพริกแห้ง ตำพริกแห้งของเราลงไป นี่ตุนตำก็เกือบละเอียดแล้วครับ แล้วก็ใส่พริกสดลงไป แล้วก็อีหัวเขียวก็มา
ตำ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 
ศัตรูตัวร้ายตูน ที่สกลบ้านเราไม่มีพริกขี้หนูอ่ะ มีพริกแบบคนเขาใช้พริกนี้เป็นส่วนหลัก พริกขี้หนูไม่หาไม่มีเลยครับ ต้องไปซื้อในห้างเลย ไปแมคโครนั้นก็ลืมซื้อพริกขี้หนูไว้เนาะ
แล้วก็ข่าลงไปเลยจ้าตำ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 เมนูเมนูนี่ก็คือสิแบบกล้ามขึ้นเลย
เราไม่มีโคกหินครับ ถ้าเกิดโคกหินมันจะแบบแหลกง่าย เดี๋ยวตอนไหนต้องหาซื้อโคกหินมาไว้แล้วแต่โคกหินแพงๆ อันน้อยๆนี่ห้าหกร้อย
ตำตำตำ
ใส่ตะไคร้ลงไป มะกรูดลงไปเลย
อืมจริงทำไมไอ้ตำตำตำค่ะ
ตำจนกล้ามขึ้นกันไปข้างนึงครับ ผัดกันตำ
ใช่ปกติน้ำยาน้ำยาน้ำยาใต้จะแบบละต้องละเอียดละเอียดอะจ้ะละเอียดละเอียดตำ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 
ทำกินเองไม่ต้องละเอียดมากหรอก เขาก็ชอบแบบหยาบๆ
แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปจ้ะปกติเอ่อน้ำยาใต้ปลาทะเลแต่ว่าอยู่นี่บ่มีปลาทะเลก็เลยเอาเป็นปลานิล
เนื้อปลา ส่วนมากเขาใช้ปลาน้ำดอกไม้
ปลาตาแดงปลาเนื้อแดง
ปลาน้ำดอกไม้ก็ใช่ แล้วแต่ชอบทุกคนนะที่ถนัดอะ
ค่ะ
เอาตามมีตามเกิดเราอะครับ
อืมแต่ปกแต่ปกติอะต้องเขาเขาต้องเอาแบบปลาทะเลอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้
อืม นี่ให้ละเอียดครับ อือหือ เข้มข้นเลยทุกคน อือหือ ต้องใส่เราใช้กระทะค่ะ เพราะว่าหม้อเราเล็กเนาะ ใส่กะทิลงไป ใครมีกะทิสดก็ใช้กะทิสด ใครมีกะทิกล่องก็ใช้กะทิกล่องครับ
อันนี้กล่องค่ะเพราะว่ากล่องเยอะมาก
อืมตัวใช้กะทิกล่อง อืม เพราะตูนซื้อมาไว้
ใส่หมด
ว่าจะทำหมูสะเต๊ะก็ยังไม่ได้ทำขาย เพราะว่าพี่สาวก็ปิดร้านไม่ว่างเลย พี่สาวก็ปิดร้านช่วงนี้อากาศร้อนแกก็ไม่ขาย โควงโควิดมาด้วย เดี๋ยวพี่อ้อมก็หยุดแล้วเนี่ยครับ พี่อ้อมก็จะขายวันนี้วันสุดท้ายก็หยุดพัก กลัวโควิดทุกคน เราอยู่ในกลุ่มแบบว่าถ้ามาตลาดคนมากหน้าหลายตาเนาะ พี่อ้อมก็ว่าจะหยุดขาย
ไม่หอมเลยนะพี่รักเนาะ
หืม หอมสิ กะทิก็ป๋องละตั้งแปดสิบกว่าบาท
พี่รักพี่รักคนให้หน่อยเดี๋ยวเขาอาบ
เราจะทำแบบข้นๆทุกคน
อุ๊ย
สวัสดีครับเอา
ครับเอ๊ะเอ๊ะนี่ต้องทำข้นๆอยู่แล้วค่ะ
อืม
ลงไป
แล้วตักแบบแบ่งไว้ให้พี่ออมด้วย ให้พี่ด้วย
แกงใต้แบบ ตามมีตามเกิด
สูตรตามใจเราต้องพูดอย่างนี้
ค่ะ
อืม
ตามใจ
แบบหอมเครื่องแกงมาก หอมกะปิ หอมเครื่องแกงทุกสิ่งอย่าง ที่เราตำลงไป อือหือ เผ็ดจี๊ดจ๊าดแน่นอน
เฮ้
เฮ้ย
โอเครัก
ใส่น้ำสต๊อกแล้วก็ใส่กะทิลงไป ใส่น้ำสต๊อกไป นี่ค่ะ ข้นๆอย่างนี้แหละ ปกติ ถ้าเกิดเราไม่ต้องใส่พวกเนื้อไก่หรืออะไรลงไปก็ได้เนาะ แต่อันนี้เราจะใส่
ใช่ แต่เราอยากกินแบบพวกตีนไก่ด้วยอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่ แค่นี้ก็ก็ได้แล้วครับ อร่อย อ่ะ
แต่อันนี้ปรุงรสปรุงรสจ้าแล้วก็ใส่เกลือลงไปเลย
เกลือน้ำตาล
ค่ะ
ผงนัวครับ
เกลือน้ำตาลผงนัวตามใจชอบที่ที่เรา
เท่านี้ ตามรสเราเราชอบครับ เผ็ดยังที่รัก
เผ็ดแล้วนะคะ
อืม ใครมี
อันนี้ก็จะไม่หวานมากเพราะว่า น้ำยาใต้นี่ต้องต้องเค็มๆแน่ๆ
ใครชอบน้ำตาลกรวดก็ใส่
แล้วก็ผงนัว
เอ้ย น้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลปี๊บครับ
แล้วก็ใส่ผงใส่หลายแซ่บหลายใส่ไปเลยจ้ะ แล้วก็คน
อื้อหือ เนี่ยแหละสะใจเลย อยากสมอยากอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราซื้อปูมาทำน้ำยาปูกินนะครับนี่เราลองนี่กัน ถ้าถ้าเป็นปลาทะเลมันมันจะอันนี้กว่านี้นะ
โห เมื่อกี้ตูนชิมแบบ โห
อร่อยนะน้ำยาใต้ต้องเผ็ดนะ
เอ้ย สะใจมากอย่างนี้แหละชอบเลย
อืม
โอ้ย เปื่อยจริงใดจริงทุกคน นึกถึงตำตีนไก่เลยนะที่รัก
ค่ะ
ตีนไก่เปื่อยๆเราชอบแทะสายแทะ
อันนี้อาแดปเอานะคะ อาแดปเอาปกติก็ กินสั้นก็เสร็จแต่ก็กินได้เลยแต่อันนี้สิแบบอยากแทะไงนะ ก็เลยอาแดปใส่ตีนไก่แล้วก็ปีกไก่ อาจารย์อันนี้อันอันอันนี้หนู adapt เอาเด้อนี่หนูอยากกินตีนไก่อยากกินยังไงก็เลย adapt เอาใส่ตีนไก่พร้อมโอเคเดี๋ยวเขาใส่
เสร็จแล้วแล้วก็ใบมะกรูดโรยจบท้ายครับผม
เอ้ยโอ้ขอโทษ แล้วก็สุดท้ายแล้วจ้า
อือหือ
สุดท้ายแล้วโรยใบมะกรูด๊
ปึ บ
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ฟ้าเมนูนี้ใช้เวลาสองชั่วโมงครับ <laughs> กว่าจะได้กิน <laughs> หิวจนสั่นทุกคนเอ้ยเนี่ยเพื่อความอร่อยทำกินเองมันก็ข้นๆอร่อยนะครับทุกคน นี่อ้าวโอ้โห ดูความข้นก่อน อือหือ ได้การได้การ อ้าวประเด็น ขนมจีนหนึ่งกิโลกว่าครับ
น้ำยาข้นมาก
น้ำยาข้นมากใส่หม้อแม่นาคเราตักก่อนเลย
โอเค
อือหือ
ถ้าหนูจับให้ไหม
ผักของเราครับนี่ฮะ มีสตอ ถั่วงอกแล้วก็ถั่ว แล้วก็ผัก ใบบัวบกต้นหอม
ค่ะ โอเคตรอ
ตักให้เขาเลย
ค่ะ
อืมของตูนครับ ใส่ไปเลยครับ เราจะเอาหม้อออก
ที่รักชอบกินปีก
ค่ะปลายปีกปลายปีกใส่ไปเน้นๆอือหือ
ปีก
มีในหม้ออีกนะครับทุกคนยังไม่หมด
โอเคครับ
อือหือข้นๆเลยอ่ะ อ้าว
แบบ เผ็ดอ่ะ
ข้นๆเลยมาครับกินกันทุกคนใส่เสื้อเซ็กซี่ใช่ล่ะเสื้อที่ประตูส่งมาให้แม่นบอ
ใช่ค่ะ เอากันเลยจ้ามาจ้ะ
โอ้ยดูลืมกดป่ะโอเค
อืม ไป
สวัสดีครับ มาเด้อ
เลยค่ะ
ข้นคักสะใจมาก แบบนี้แหละ ไว้ได้กินเนี่ยสองชั่วโมงกว่า แล้วก็รอน้องแพรอาบน้ำด้วย โอ้ย
ต่อ
อืม นัวแล้วไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยอ่ะ มาเด้อทุกคน โอ้เผ็ดอะที่รัก
อะไรมันต้องเป็นเผ็ด
เนี่ยแหละใต้ของแท้แหละเผ็ด อืม อืม
อืม แล้ว เอาเงินเหรอ เงินอะไรอ่ะ ต่อ
ตอนต้องกินกินไปแก่ไปมันจะแซ่บ
อืมอยู่กับอีแม่
กินเสร็จจะไปตัดผมแล้วตูนจะพาลูกไปตัดผมด้วย น้องแพรวไล่ไปตัดผมแล้ว
โอ้ยเย็น
โอ้ยเพิ่งจะมีลมมานี่แล้ว อากาศร้อน อืม ให้ไม่อุ่นทำก่อน
อืม สตอกินเข้ากันมากที่เรา
เดี๋ยวแล้วก็หล่อนสตออ่ะ หมดแล้ว แล้วสุดท้าย
เหรอ เดี๋ยวกลับบ้านเขาไปซื้ออีก อืม กลับบ้านเขามันมันมันผ่านโคราชบ่ได้ผ่านเนาะ
อืม
มันผ่านอุดรมันบ่
อืม
ไม่ใช่ ขอนแก่นไม่ใช่ก่อนก่อนขอนแก่นอะไรสารคามเหรอไอ้กาฬสินธุ์อ๋อมันผ่านทางนี้เหรอของของบ่มีละบ่ได้ละทางของบ่อ้อมอ่ะ
อืมเพราะตูนแวะที่โคราชอะไรเงี้ย
อือหือเผ็ดมากที่รัก
อืม อืมเครื่องในทุกคน
ปีกไก่
คนไทยชอบกินเครื่องใน อ้า อืม น้ำอ่ะ
อืม
น้ำ
อืม ก็คือบอกน้ำที่รักมาเขาตั้งมาเขาตั้งไว้อยู่ข้างหน้านี้
อืม เราเอง หาน้ำก่อนทุกคน เผ็ด
แต่ว่าเต้ต้าเขาเผ็ดจริงๆเนาะ
แซ่บ เผ็ดจะแซ่บ เรียกน้ำอะไร
น้ำเปล่าค่ะ มาค่ะ มากินน้ำกันจ้าแซ่บๆคือแบบสตอนี่แบบเข้ากันมาก
จะไปตายที่ไหนลูก
แล้วจะไปจับกระต่าย
จ้าจ้าเดี๋ยวป๊าพาไป รอก่อนนะ
จะไปจับกระต่ายที่ไหนคะ อืมฟันหักเลย ขอบคุณค่ะ
มีเด็กจะจับกระต่าย โอ้ยเผ็ด
ควรจะสะใจพี่อ้อมเลยเนี่ย
โอ้ พี่อ้อมปากบานแน่
โอ้พี่จะกินได้ไหมตัวเองพี่ยังอ่ะ
ได้แต่พี่เอี้ยงอ่ะ โอ้ สะใจว่ะสมอยาก อืม
เดือนรู้ไหมเขาลืมอะไรเราลืมอะไร
อืม
ลืมอันผักดอง
อืม
กินกับผักดองจะอร่อยมาก ผักดองแตงดอง เอาเถอะ
ชอบแบบข้นๆอ่ะ
อืม ดีนะเราเราแดปพวกแบบอันนี้ไปเนาะมันแบบตัดกับความเผ็ดได้
อืม
ขอบคุณค่ะ เขารักกินกับใบบัวบกไป ยังชอบกิน เผ็ด
ร้านไหนก็ไม่อร่อยเท่าร้านเจ๊แพรวละ
อืม ปากหวาน
สรรหาเมนูทำให้ตูนกินทำให้ทุกคนดูทุกคนน้องแพรวเนี่ย ช่วยตูนตลอด
ขอบคุณค่ะ
เราต้องทำเมนูอะไรใหม่ๆบ้างครับ เดี๋ยวทุกคนเบื่อ อืม อืม
ที่รักกินจีนยัง
แล้ว
เปิดหรือเปล่า
เบื่อมาก
เอา มันโดนค่ะ
คะ ก็เช็ดสิคะเอาทิชชู่มาเช็ดเหรอ
กินเล็กๆไหม
อะไรคะ
โหอีกแล้วเหรอลูกโค้กอ่ะ
โค
เอาเลย
โคมันอยู่ที่เดียวมันก็หก
เอาทิชชู่ไปเช็ดเหรอ
แต่เขาช่วยเดียว
เช็ดเช็ดเสร็จแล้วก็ทิ้งขยะนะคะ
อืม
เอาปีกไหมคะ
ขอบคุณครับ ไม่ค่อยพูดค่อยจาเท่าไหร่ทุกคน
เผ็ดจะ
แล้วเดี๋ยวไปตัดผมกันนะลูก
จะไปซื้อล้ออันนี้ออก
เดี๋ยวไปตัดผมก่อนเขาไปซื้อรถโอเค
เราจะตัดผมกรีดข้างกันลูก
อืม
มันก็พาลูกกรีดกับเขา
ค่ะ หนูบันทึกไว้อยู่นะ
เขาจะกรีดเหมือนเขา
ค่ะ อยู่แบบไหน
ห้องนี้ คุณเผ็ด
เอ้า เทาแล้ว กี่ข้างนี้แล้ว
โอ้ย ทุกคน เออ เผ็ดแซ่บข้นๆอืม
ป๊าป๊าเผ็ด อะไรอันค่ะ
แล้วอ่านขำอะไรลูก แซ่บหลาย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อผักดองมาเนาะ
อันเออ
อืมไม่เผ็ดแบบ เอ้ยเผ็ด แต่อร่อย
เอาคลิปนี้ไว้สำนี้เนาะทุกคนเนาะน้องที่รัก เผ็ดสะใจได้ใจน้ำตาแตกครับอร่อย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ